สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปยันโฟเดนอาเก้สโตนชวดบูพาเลตแน่นอน เป๊ปกัวเดียล่าผู้จัดการทีมของแมนซิตี้แถลงความพร้อมก่อนเกมนะครับที่จะออกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับเขาได้บอกว่าฟิลโฟเดนนาธานอาเก้รวมถึงจอห์นสโตนนะครับแล้วก็มาเตโอโควาซิชนะครับจะยังไม่พร้อมช่วยทีมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับมานูเอล อาคันจีนะครับที่ได้รับบาดเจ็บในเกมล่าสุด กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโดยเป๊ปได้เปิดเผยว่า กองหลังรายนี้นะครับอาจจะฟื้นตัวทันและมีลุ้นส่วนร่วมในเกมที่จะเจอกับทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับเรามาดูรายชื่อนักเตะของแมนซิตี้ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ คนแรกนะครับฟิลโฟเดน คนที่2นะครับโรดี้คนที่3นะครับนาธานาเก้คนที่4นะครับออสการ์บ๊อบคนที่5นะครับจอห์นสโตนคนที่6นะครับมาเตโอโควาซิชและคนที่7นะครับมานูเอลอาคันจี นี่นะครับก็เรียกได้ว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์เนี่ยก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยนักเตะเหล่านี้เนี่ยที่บาดเจ็บเนี่ย จะสามารถกลับมาทันหรือเปล่าโดยเฉพาะในรายของมานูเอลอาคันจีนะครับที่บอสบอกว่าอาจจะกลับมาช่วยแมนซิตี้ได้นะครับ มาดูข่าวต่อมาข่าวที่2เรือเต็งหนึ่งแชมป์คลับเวิลด์คัพ 2025 หลังโรดี้ฟิตพร้อมลงเล่นได้ซีซ่าสปอร์ตบุ๊กบอลรับพนันถูกกฎหมายของสหรัฐนะครับได้เปิดราคาต่อรองแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี 2025 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แข่งแบบทัวร์นาเมนต์ 32 สโมสรออกมาแล้วได้ยกให้แมนซิตี้นะครับเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้นะครับหลังทราบผลการจับฉลากกรุ๊ปที่มี 4 ทีมนะครับมีทางด้านยูเวนตุสนะครับจากเซเรียอาอิตาลีครับอันไอทีมจาก UAE และทางด้านวีดัส AC จากโมร็อกโกนะครับ นี่นะครับก็เป็นชื่อที่ อยู่ในกลุ่มเดียวกับแมนซิตี้นะครับซึ่งการพิจารณาจากชื่อชั้นแชมป์ UCL 2023 น่าจะตบเท้าเข้ารอบ 16 ทีมไปได้อย่างไม่ยากนะครับแถมมีข่าวดีว่าเรือใบสีฟ้าของเราอาจจะได้โรดี้กองกลางดีกรีบัลลงดอร์คนล่าสุดฟื้นตัวกลับมาฟิตพร้อมลงเล่นได้ในเกมนี้อีกด้วย สำหรับเต็ง 5 อันดับแรกนะครับมีแมนซิตี้นะครับเป็นเต็ง 1 นะครับ อันดับ 2 นะครับเป็นเรอัลมาดริดจากสเปนนะครับอันดับ 3 นะครับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีนะครับ อันดับ 4 นะครับเชลซีจากอังกฤษนะครับและอันดับ 5 ครับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีนะครับนี่ก็เป็น 5 อันดับแรกที่คาดว่าจะได้แชมป์นะครับเอามาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันเลยนะครับ อินเตอร์ไมอามี่พร้อมเจรจา KDB หากต่อสัญญาเรือไม่คืบหน้ามกราคมนี้ อินเตอร์ไมอามี่นะครับทีมดังจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของทีมนะครับ ได้ตั้งเป้าดึงตัวทางด้านเควินเดอบรอยน์เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งในการเสริมทัพในปี 2025 นะครับและเตรียมเปิดการเจรจาในเดือนมกราคมนี้หากเขายังไม่สามารถตกลงสัญญาใหม่กับแมนซิตี้ได้ในเวลานั้นตามรายงานจาก Daily Star สุดท้ายแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองนะครับว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือจะย้ายไปลีกอื่นนะครับส่วนตัวแอดมินอยากให้ทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปนานๆนะครับอยู่ให้จนแขวนสตั๊ดเลยนะครับอยู่เป็นตำนานของแมนซิตี้แบบที่เรียกได้ว่าแมนซิตี้ของเราก็มีตำนานสุดยอดนักเตะอย่างเควินเดอบรอยน์ที่เล่นร่วมกันมากว่า10 ปีนะครับ อ่ะสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ